มีคนหนึ่งเขาจะเป็น
อืม
เหมือนว่าเป็นไอดอลของรุ่นน้องๆที่ไปฝึกนะครับใครก็เห็นแล้วก็อยากจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
เขาจะไปไหนเขาก็ไปเองได้ไปต่างจังหวัดขับรถ
อืม ครับ
เขานอนปั๊มนอนในรถเขาก็ทำของเขาได้
อืม
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลุกขึ้นมาสู้ครับเพราะว่า กำลังใจเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ล่ะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการแชร์ยิ้มอิ่มบุญจะพาท่านผู้ชมมาที่สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองสมงตำบลหนองบัวสลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ ผมนั่งอยู่กับท่านเลขานุการของสมาคมพี่โด่งครับสวัสดีครับพี่โด่งครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับพี่โด่งครับก่อนจะพูดถึงเรื่องสมาคมผมอยากรู้ความเป็นมาของพี่โด่งนิดนึง
ครับ เดิมทีผม
ครับ
มีอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
นะครับ ก็ทำอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ
แสดงว่าพี่ก็เรียนสูงพอสมควร
ก็จบ อนุปริญญาครับ
ครับ
สาขาเครื่องกล แต่ว่าไปคุมงานก่อสร้าง
<laughs> ครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะที่ไปทำงานก่อสร้าง
ตอนนั้น ที่เริ่มทำงานใช่ไหมครับ
ครับครับ
เริ่มปี 442ครับไปเริ่มคุมงานก่อสร้าง
อืม
ก็ทำมาจนถึงปี 52 ถึงเกิดอุบัติเหตุทำมา10 ปี
ครับ อืม ครับ
นะครับก็ไปเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดชลบุรีนั่นแหละครับที่ดำเนินมา
สาเหตุของอุบัติเหตุคืออะไรฮะ
คือผมขับมอเตอร์ไซค์วันนั้นก็ตอนเช้า8 โมงกว่า
อืม ครับ ครับ
ไปส่งลูกก็ไปถึงแยกอ่าวอุดมจอดติดไฟแดงอยู่
อืม ครับ
รถเทรลเลอร์เบรกเขาแตก
อืม
เขาก็มาอัดข้างหลังผมเต็มๆเลยฮะ
เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ใช่ความประมาทของฝ่ายเราเลย
ไม่ใช่เลยครับเราก็จอดติดไฟแดงอยู่ดีๆนี่แหละครับกระเด็นไปอยู่น่าจะไปอยู่กลางสี่แยกนั่นแหละครับ
ครับผม ครับ
วินาทีนั้นนี่คือรู้เลยว่ามัน คือหลังมันหักนะฮะแต่ว่าณเวลานั้นผม
อืม ตอนนั้นยังมีสติพอรู้อยู่
มีอยู่ครับมีอยู่แต่ว่าตอนนั้นพอรู้สึกว่า
ครับ
สายตาเราเริ่มมองมันเริ่มดับดับดับแต่ว่า
ครับ
มันมองอะไรไม่เห็นแล้วแต่หู
อืม
ยังได้ยินอยู่
ครับ
นะครับ ก็ สักพักหนึ่งก็มีรถกู้ภัยมารับไปโรงพยาบาล
ครับ อืม
วันนั้นก็อาการก็หนักพอสมควรนะครับว่า
ครับ
ปอดแตกทั้งสองข้าง
โอ้โหหนัก
แล้วก็ซี่โครงหักไปน่าจะ7ซี่ที่หมอเขาบอกนะครับ
ครับครับ
แล้วก็แก้วหูทะลุนะ
อืม
ยื้อกันอยู่น่าจะถึงช่วงบ่ายฮะ
อืม
ถึงว่ารอดก็คือ ฟื้นมาทีตอนประมาณน่าจะเย็นๆประมาณ4 โมงเย็น
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่าเราอยู่โรงพยาบาลเรารอดแล้ว
ครับ
แล้วก็สลบไปเลยฮะกระดูกซี่โครงหัก
อืม
ข้อที่10 11เป็นสาเหตุที่ว่าให้เดินไม่ได้เพราะว่ากระดูกสันหลังหัก
อืม ตอนนั้น คิดว่าจะรักษาหายไหมหรือว่าตอนนั้นตัดสินใจเข้าใจแล้วว่าตัวเองต้องอาจจะต้องเผชิญกับสภาพความพิการ
คือตอนนั้นเวลานั้นเนี่ย คือตั้งแต่ใต้ราวนมไปเนี่ยเราไม่รู้สึกอะไรเลยมันชาไปหมดเลยมันเหมือนว่า
อ๋อ ครับ
เหมือนเราไม่มีช่วงล่างอย่างนั้นนะมันไม่มีอะไรเลย
อืมอืม ครับ
ก็ถามคุณหมอคุณหมอครับผมจะเดินได้ไหมครับ
อืม
คุณหมอบอกก็ คงจะยากหน่อย
อืม
คุณก็จะคล้ายๆกับกฤษณะผมก็มานั่งนึกอ้าวกฤษณะเขานั่งรถเข็นนี่นะ
อืม ครับ
อ้าวตายแล้วก็อึ้งไปอยู่พักหนึ่ง
ครับ
ก็ยังมีความหวังว่าน่าจะหายอยู่แต่ว่า
ครับ ครับ
ก็อยู่ไป กับความพิการ
อืม
ก็ มันทำให้เราเหมือนกับว่าเริ่มจะยอมรับนะฮะ
อืม
ซื้อยานู่นยานี่มากินอะไรก็แล้ว
อืม
สารพัด
อืม
ก็มัน ก็ไม่มีอะไรที่ว่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ
จนกระทั่ง6 เดือนผ่านไปเนี่ยภายใน6 เดือนฮะถ้า 2 เดือนแล้วเนี่ยอาการจะดีขึ้นมันจะฟื้นตั้งแต่2
ครับ
เดือนแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิด2 เดือนไปแล้วเนี่ยไม่ดีขึ้นเนี่ยมันยังอยู่อย่างนี้
อืม
ถ้าพ้น6 เดือนไปแล้วมันก็จะเป็นสภาพอยู่แบบนี้แหละครับ
ครับ
ก็เลยรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยพิการ
อืม
ก็ถามว่ายอมรับได้ไหม
ครับ
มันไม่ได้คิดนะครับเพียงแต่ว่า เราจะอยู่ยังไง
อืม
ให้เราอยู่ได้ต่อไป
ครับถือว่าพี่โด่งก็เป็นคนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง
ครับ
บางคนนี่อาจจะเฟลไปเลยนะถ้าใช่ไหมฮะ
ครับอันนั้นเขาจะเรียกว่ามันเป็นเหมือนเราติดกับดักตัวเองแต่บางคนเนี่ยคือนอนซมอยู่อย่างนั้นนะไม่ทำอะไร
ครับ อืม อืม ครับ
อยู่อย่างนั้นประมาณ3 ปีก็มี4 ปี5 ปีก็มี
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเองอะครับ
อืม
เราจะพลิก
อืม
สู้กลับมาสู้ได้ยังไง
อืม เหตุผลที่พี่โด่งคิดจะต้องสู้จะต้องอยู่ต่อไปนะ
ตอนนั้นก็มีครอบครัวแล้วมีภรรยามีลูก
อ๋อครับ ลูกกี่ขวบฮะวันที่เกิดอุบัติเหตุ
ตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ5-6 ขวบแล้วครับ
โอ้ยังเล็กอยู่
นะครับยังอยู่อนุบาลอยู่ฮะ
ต่อไปเพราะ
ครับเราก็คิดว่าเราจะต้องอ
ครับ
ยู่กับครอบครัวแล้วก็อยู่เพื่อครอบครัวให้ได้
ครับ อืม
แต่ด้วย
อืม
สภาพ
ครับ
เป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
มันไม่สามารถจะทำอะไรได้
ครับ
สิ่งที่จะทำให้อยู่ได้ก็คือ
อืม
เราก็มองว่าเอ๊ะเราจะอยู่ยังไงให้ครอบครัวเราอยู่ได้
ครับ
เราก็อยู่ได้
อืม
แต่เงินที่ได้จากประกันมามันก็ไม่มากนะครับ
ครับ
มันก็อยู่ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อืม
พอถึงเวลาเขาก็ครอบครัว ก็จะแยก นะครับ
อืม
คือว่า อย่างแฟนเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจเขา
ครับ
ว่า เดิมทีเนี่ยผมจะทำงานคนเดียว
เราเป็นคนที่เป็นคนหลักในการหารายได้ครับ
ใช่ใช่ครับหาเลี้ยงครอบครัวแฟนจะอยู่บ้านดูแลบ้านดูแลลูกแต่พอเรามาเป็นอย่างนี้ตูมปุ๊บ
อืม
ทุกอย่างก็ต้องไปตกอยู่กับแฟน
ครับ
เขาก็คงจะเหนื่อย
อืม
นะครับเขาก็คงอยากจะหาคนที่ดูแลเลี้ยงดูเขาได้
อื
นะครับ
ม
ตอนแรกก็ไม่เข้าใจแต่พอนานๆไปแล้วก็จะมันก็จะเข้าใจไปเอง
อืม คือเราก็ต้องยอมรับสภาพจะต้องยอมรับว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ
ใช่ครับ
หาหลักประกันใหม่
ใช่ครับใช่
ครับ
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่มองภาพได้ง่ายคือเรื่องบริการสาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการครับ
ร่วมส่งมอบรถวีลแชร์ 1,000 คัน ให้คนพิการและผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เติมรอยยิ้มให้สังคม ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เลขที่บัญชี 301-3-60253-8
เสียใจเล็กๆเลยนะตอนนั้น
ตอนแรกก็อาจจะเฮิร์ตแล้วครับฟูมฟายอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ครับ ลูกลูกที่ยังเล็กๆอยู่แฟนเอาไปด้วยไหมฮะหรือว่า
เอาไปด้วยครับเอาไปเลี้ยงด้วยเพราะว่า
อืมครับ
ลำพังผมก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย
ครับครับ
ก็จะเลี้ยงไม่ได้เขาก็เลยเอาไปด้วย
ครับหลังจากนั้นพี่โด่งอยู่คนเดียวโดยลำพัง
อยู่คนเดียวใช่ครับอยู่คนเดียว
ดูแลตัวเองยังไงฮะ
วันๆก็จะอยู่กับ เช้ามาตื่นมาก็จะกินจะนอนอยู่จะวนเวียนอยู่แค่นี้แหละครับ
อืม อืม
ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ามันก็เหมือนยังเรายังเคว้งอยู่
อืม
เราก็ยังหาหลักอยู่ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดี
ครับ
นะครับบังเอิญตอนนั้นตอนนอนอยู่บ้าน
ครับ
ก็มี คนพิการร่วมกับอสม.ของหมู่บ้านเขาก็มาตรวจเยี่ยมตามบ้านว่า
อืม
เอ๊ะมี คนพิการอยู่ตามบ้านไหมที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ครับ อืม
เขาก็มาเยี่ยม
อืม
ก็มีคนพิการเขาก็มาเห็นผมนอนอยู่ที่บ้านเขาบอกว่าเขาก็แนะนำให้ไปที่สว่างคณิวาส
สว่างคณิว่า
ครับสว่างคณิวาส
ที่บางปู
ที่บางปูครับ
ครับครับ
ผมก็เลยสมัครของท74
ครับ
แล้วก็ได้เอาไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นเพราะ อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะรักษาทำกายภาพอะไรฟรีทุกอย่าง
อืม
ก็เลยไปหาคุณหมอที่จุฬา ที่ตึกภปรชั้น5นะครับเวชศาสตร์ฟื้นฟู
ครับ อืม
หมอก็วินิจฉัยได้เสร็จปุ๊บ
ก็ส่งไปตัว
ก็ ส่งไปฟื้นฟูที่
ครับ
บางปูรอคิวอยู่ประมาณเดือนกว่าๆครับ
อืม
ทางบางปูก็โทรมาให้เราไป
เหตุผลที่ต้องรอเป็นเดือนเนี่ยเพราะอะไร
เพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องไปเข้าคิว รอเตียงว่าง
อ๋อต้องรอเตียงว่าง
นะครับ ครับต้องรอเตียงว่างรอเตียงว่างก่อน
ถ้าไม่มีเตียงว่างก็อาจจะ ยาวไปอีก
ก็ยาวนะครับ
ครับ
ก็อาจจะครึ่งปีก็มีที่ฟังดูแต่ส่วนมากก็อยู่ที่เฉลี่ยประมาณ2
อืม ครับ
เดือนนะครับ
2 เดือน
ครับ
ก็ถือว่าเร็วพอสมควร
ครับผม
แต่ทางที่ดีมันควรจะมี <laughs> ความรวดเร็วมากกว่านี้เพราะการกายภาพบำบัดเนี่ยปล่อยทิ้งนานมันรอไม่ได้
ใช่ครับ มันรอไม่ได้ ใช่ใช่ครับใช่
เส้นเอ็นมันอาจจะยึดมันอาจจะนู่นนี้
ใช่ครับ นักกายภาพเขาก็จะมองว่าเราเนี่ย
ครับ อืม
ตรงไหนเนี่ยที่ใช้ได้บ้างเขาก็จะฟื้นฟูตรงนั้น
อืม มาฟื้นฟูตรงนั้นครับ
ใช่ครับให้มันใช้ได้
เขาทำยังไงฮะลองเล่า
ก็คือขั้นแรกเขาจะตรวจร่างกายเราก่อน
ครับ
ตรวจเสร็จปุ๊บว่าตรงไหนใช้ได้เสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เริ่มต้นจากให้เรายกดัมเบล
ยกดัมเบลครับ
ครับเช้ามาเนี่ยจะต้องยกดัมเบลทุกเช้าเลยเป็นการ
แสดงว่าเขาเห็นว่าส่วนบนของเราพอที่จะช่วยตัวเองได้ก็เลยมาเน้นตรงส่วนบน
ออกกำลังกาย ใช่ครับ ถูกต้องครับเพราะว่า
ครับ
ตอนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนักกายภาพที่เขา มากระตุ้นไฟฟ้าให้เนี่ยเขาบอกแล้วว่า
ครับ
ของคุณเนี่ย
อืม
อนาคตเนี่ยยังไงต้องใช้แขนพาร่างกายไปนะเพราะนั้นคุณจะต้องไปฝึกกำลังแขน
อืม อืม อืม
ให้ได้มากที่สุด
ในจุดที่อยู่ที่ศูนย์ฟื้นฟู
ครับ
สิ่งที่ได้คือร่างกายได้ฟิตกลับมา
ร่างกาย ใช่ครับโอ้ฟิต
นะฮะ แล้วมีมุมที่เราได้อะไรที่เพิ่มเติมจากในศูนย์กับเพื่อนคนพิการตรงนั้นเข้าใจว่าต้องมีหลายคนใช่ไหมฮะ
มีครับมีคนหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนว่าเป็นไอดอลของรุ่นน้องๆที่ไปฝึกนะครับใครก็เห็นแล้วก็อยากจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ อืม
เขาทำงานอยู่การท่าเรือเขาจะไปไหนเขาก็ไปเองได้ไปต่างจังหวัดขับรถ
อืม อืม ครับ
เขานอนปั๊มนอนในรถเขาก็ทำของเขาได้
อืม
นะครับ เสร็จต่อไปเขาจะไปที่ พระมหาไถ่
อืม
พระมหาไถ่นี่อยู่เป็นโรงเรียนสอน
ครับ อืม
ซึ่ง เข้าไปแล้วเนี่ยคือฟรี
อืม
นะครับฟรีทุกอย่าง
ครับ
ก็จะมีหลักสูตรที่ว่าเขาดังๆก็จะเป็นโปรแกรมเมอร์
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วมีภาษาอังกฤษ
อืม
โดยที่ว่ามีคนที่มาเป็นจิตอาสา
ครับ
จากต่างประเทศมาเป็น
อืม
ครูสอนภาษาให้
ครับไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานของเอกชน
ใช่ครับ
มหาไทยเป็นมูลนิธิ
ครับมูลนิธิพระมหาไถ่
พี่โด่งหลังจากที่ฟื้นฟูเสร็จแล้วร่างกายเรา แข็งแรงแล้วสามารถที่จะดูแลตัวเองได้
firm แล้วครับ
ตอนนั้นวางแผนในชีวิตยังไง
ก็ ต้องหาอาช
ต้องหาอาชีพี
พทำ
อืม
นะครับตอนแรกเนี่ย
อืม
ก็ยังได้รับเหมาอยู่เพราะว่าหน่วยงานราชการที่ผมตอนนั้นผมจะทำ
ครับ
รับเหมาก่อสร้างจาก ประมูลจากราชการ
อืม ครับ
พี่ที่เป็นคู่เขยด้วยกันเขาเป็นเจ้าของบริษัท
อืม อ๋อ
เขาก็จะประมูลได้มาผมก็จะดูแลสายงานทั้งสายผู้ปกครองเนี่ยที่ว่า
ครับ อืม
ดูบ้านเด็กชายนะครับ
ครับ
เขาก็ยังเห็นฝีมือเราอยู่เขาก็ยังให้งานอยู่แต่ว่าอย่างว่านะฮะ
อืม อืม
งบประมาณของหลวงก็ค่อนข้างจะมีจำกัด
ครับ
ก็ได้แค่งานสองงานแต่คราวนี้
อืม
เราต้องเลี้ยงปากท้องผมเลยจะต้องมองหาอาชีพซึ่ง
อืม
จะต้องมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราแล้ว
ต้องดูแลตัวเองแล้วครับ
ใช่ครับดูแลตัวเองไหนจะครอบครัวอีก
อืม ครับ
ก็เลยพอดีว่ามี รุ่นพี่ที่เขาทำงานรับเหมาก่อสร้างด้วยกันเขาก็เชื่อฝีมืออยู่
อืม
เขาก็เลยให้ไปคุมงานที่
อืม
ที่จังหวัดระยอง
ครับ
นะครับ มันก็เป็นไซต์งานทำบ้านจัดสรร
อืม
ผมก็จะดูในส่วนของเรื่องวัสดุ
อืม
อุปกรณ์ ที่ทางผู้รับเหมาเขาจะขอเบิกมาเพื่อจะเอาไปสร้างบ้าน
อืม
เนื่องจากว่าไซต์งานเนี่ย
อืม
ฝุ่นมันเยอะ
ครับ
นะครับ ผมอยู่แล้วก็ มีแผลกดทับด้วย
อ๋อ
ก็เลยมีการติดเชื้อ
อืม
พอติดเชื้อเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เลยต้องไปเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลปลวกแดง
อืม
ก็นอนอยู่เป็นเดือน
ครับ
จนกระทั่ง งานเขาก็ต้องเดินต่อ
ครับ
แล้วจังหวะว่าเขามีการแยกสายงานกัน
อืม
ผมก็เลยต้องออก
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่มองภาพได้ง่ายคือเรื่องบริการสาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการครับ
ร่วมส่งมอบรถวีลแชร์ 1,000 คัน ให้คนพิการและผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เติมรอยยิ้มให้สังคม ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เลขที่บัญชี 301-3-60253-8
ย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ ชลบุรี
ครับ
มีน้องคนเนี้ยที่ตอนให้ไปทำกายภาพ
ครับ
เขาก็มาช่วยดูแลคอยเป็นขาเป็นแขนแล้วคอยวิ่งซื้อของให้เรา
อืม
เราจะเอาอะไรก็สั่งน้องเขาเขาก็จะวิ่งซื้อให้เรา
ครับอืม
โดยที่ว่าผมอยู่บ้าน
อืม
ก็สามารถที่จะ
อืม
อยู่ด้วยตัวคนเดียวได้บังเอิญมีคนใจบุญเขาก็เป็นเพื่อนบ้านของข้างๆบ้าน
ครับ ครับ
เขามาดูแล้วก็มาถูกโฉลกที่บ้าน
อืม
เขาก็มาขอซื้อต่อ
อืม
ขนาดขายได้แล้วนะครับผมยังอยู่ต่ออีก
อืม
5-6 เดือน
เพราะเราก็กำลังขยับขยายว่าจะไปอยู่ไหนดีช่วงนั้น
เราครับ ใช่ครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนดีมาเช่าบ้านที่พัทยาอยู่
อืม คนซื้อบ้านต้องมาเช่าบ้าน
ครับ อยู่
รอที่เราจะขยับขยาย
รอเราจะย้ายใช่ครับอยู่ห้าง
โอ้น่ารักมากคนนี้
ครับผม
ถือว่าเป็น ไม่รู้นะถ้ามุมของคนไทยเราถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับชีวิตพี่โด่งคนหนึ่ง
ครับ ครับใช่ครับใช่
อืม
ต่อเติมเสร็จปุ๊บผมก็เลยต้องย้ายจาก
อืม ครับ
ชลบุรี
อืม
มาอยู่ที่ โคราชนี่ฮะ
โคราชก็มาอยู่กับครอบครัวใหญ่มาอยู่คุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ ครับใช่ตอนนั้นก็มีเอากุ้งมาเลี้ยงด้วยครับ
ครับ
ก็มาเลี้ยงแบบเหมือนก็ฆ่าเวลาเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นเราก็ยังเคว้งอยู่มาอยู่ใหม่ๆเราก็
ครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
ก็มาอยู่ได้สักระยะหนึ่ง
ครับ
พอดีว่าพี่สาวเนี่ยรู้จักกับทางนายกสมาคมคนพิการจังหวัดนครราชสีมาคือพี่มณีรัตน์
อืม ครับ อืม
พี่แกก็บอกว่ามีงานให้ทำนะ
อืม
ลองเข้ามาดูมาทำงานเกี่ยวกับทางด้านเอกสาร
ครับ
ก็มาอยู่ที่สมาคม
อืม
ก็ตอนนั้นก็ มีผมคนเดียวที่มาอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับก็มาทำ ก็เลยมาเห็นพี่แกก็เป็น แรงบันดาลใจว่าเอ๊ะ ขนาด พี่แก
อืม
หนักขนาดนี้
พี่เขาก็พิการใช่ไหมฮะ
ครับพิการครับพิการหนักกับผมเป็นแต่ต้นคอก็เลยพิการทั้งตัว
ครับ อืม ครับ
มือนี่กำไม่ได้
ครับ
ขนาดมือกำไม่ได้แกก็ยังเซ็นเอกสารแกก็จับมีวิธีจับปากกาของแกแกก็นอนทำงานแกนอนทำงานเท้าจนข้อศอกเนี่ยมันแกก็ยังสู้แกก็ยังทำแล้วเราเนี่ยช่วงแขนดี
ครับ ครับ อืม อืม
สมองดีทำไม เราก็ทำได้
ครับ ครับ
ก็เลยมาทำเกี่ยวกับทางด้านเอกสาร
ครับ
โดยว่าอยู่ของบริษัทดาราโป
สมาคมก็เป็นตัวกลาง
ใช่ครับ
ในการติดต่อบริษัทเอกชนที่อยู่ในเงื่อนไข
ใช่ครับ
ครับ
ให้กับคนพิการ
เดือนละเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นคือเราจะตกลงกันทำงานกันแค่16วัน
อือฮึ
นะครับก็ได้เป็นรายวันครับตอนนั้นก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ300
อืม
บาทหรือไงครับเนี่ยตอนนั้น
อือฮึ
จนกระทั่งพออยู่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีงานมาตรา 35นะครับ
อืม
ของมูลนิธิเมาไม่ขับ
ครับ
นะครับซึ่งมูลนิธิเมาไม่ขับเนี่ยก็เป็นตัวกลางเหมือนกัน
อือฮึ
ในการที่จะไปดิวไปติดต่อให้กับ
อืม
บริษัทห้างร้านหรือว่า
ครับ
ธนาคาร
ครับ
นะครับระหว่างบริษัทกับคนพิการ
ครับ
นะครับ ก็ผมก็ได้ทำในงานในส่วนของมาตรา 35 ก็คือรณรงค์ประชาสัมพันธ์
อือฮึ
ความปลอดภัยบนท้องถนน
อืม
โดยที่ว่าทำ4ภารกิจ
ครับ
ก็จะมี รณรงค์ประชาสัมพันธ์
ครับ
เมาไม่ขับ
อืม
ก็ ร่วมตั้งด่านกับตำรวจนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเคสวิทยากร
อืม
แล้วก็เป็น เยี่ยมเหยื่อรายใหม่ซึ่งที่ว่าประสบอุบัติเหตุ
อืม ครับ
นะครับ สมาคมนะครับที่ผมอยู่เนี่ยห้างเซ็นทรัล
ครับ
ได้ติดต่อมา
อืม
ว่า หาคนพิการตอนแรกก็เอาให้แค่10คน
อืม
ที่ว่าจะทำเกี่ยวกับการเพาะเห็ดนะครับ
อืมอันนี้มาส่งเสริมอาชีพแล้ว
ใช่ครับเป็นการส่งเสริมอาชีพช่วงปี
นะครับ ครับ
63 เนี่ย
ครับ
บังเอิญมี การ ทอดผ้าป่าเพื่อจะ
ครับ
บริจาครถวีลแชร์นะครับโดย
อืมครับ
สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้รับความไว้วางใจ
ครับ
ให้มาทำหน้าที่เป็นเลขานุการป่า
อืม ครับประสบความสำเร็จไหมครับตอนนั้น
นะครับก็ได้ ก็ประสบความสำเร็จครับก็ได้
ครับ
งบประมาณ อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ก็ซื้อวีลแชร์ได้ประมาณ
อืม
100 กว่าคันนะครับ
อืม
ก็บริจาคที่กรุงเทพไป 40 คัน
ครับ
แล้วก็มาบริจาคทางจังหวัดอีสานอีกน่าจะประมาณ
อืม
7-8 จังหวัดนะครับที่ว่าไปบริจาคกัน
ครับ อืม
จังหวัดละ 5 คันบ้าง 10 คันบ้าง
อืม ครับ
นะครับก็พอหลังจาก 63 เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ โดนวิกฤตโควิดเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยทุกอย่างมันก็เลยชะงักกันไปหมดนะครับ
อืม
ตอนปี 63 เนี่ยเราก็ได้ ทางสมาคม ได้การสนับสนุนของเซ็นทรัลอีกประมาณ10กว่าโรง
ครับ
นะครับแล้วมันได้เป็นโรงแปรรูปนะครับ ก็พอหลังจากสร้างโรงแปรรูปเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็เจอโควิด
ครับ
เห็ดเราก็ไม่ค่อยมี
อืม
นะครับโรงแปรรูปก็เลยชะงักไม่ได้ทำอะไร
ตอนนั้นถ้าไม่เจอวิกฤตโครงการเห็ดเนี่ยเราจะแปรรูปเป็นอะไรฮะ
เป็นเห็ดพวกเห็ดสวรรค์เห็ดกรอบเห็ดสามรสอะไรพวกนี้ทำน้ำพริกอะไรพวกนี้ฮะ
อืม เรียกว่าแปรรูปเป็นอาหารทานได้ทันที
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นเห็ดเราค่อนข้างจะเยอะออกมาเยอะเยอะมาก
อืมครับ ครับ อืมอืม
นะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยสภาพสังคมมันก็ผ่านวิกฤตมาแล้ว
ครับ
โควิดตอนนี้ในมุมของที่พี่โด่งรับผิดชอบดูแลกิจการของสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการเนี่ย
ครับ
นะครับมีโครงการอะไรใหม่
มีการระดมทุนนะครับให้ได้เป้าหมาย 1,000 คันเพื่อที่จะแจกให้กับคนพิการ
ๆครับ อืม
ผู้ด้อยโอกาสหรือผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับบริจาคทางสมาคมโดยที่จะมีขึ้น
ครับ
อยู่ที่หน้าจอนะครับ
ครับ แล้วกรณีคนพิการผู้สูงอายุหรือคนด้อยโอกาส ที่จะประสงค์จะขอรับวีลแชร์จากทางสมาคมจะต้องมีกระบวนการยังไง
ก็อันดับแรกนะครับอยากจะให้ขึ้นทะเบียนก่อนนะครับ
ครับ
ขึ้นทะเบียนโดยผ่าน ID Line ซึ่งจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ครับ
แล้วก็ร้องขอมาครับว่า
อือฮึ
ต้องการวีลแชร์
ครับ
นะครับทางเราก็จะติดต่อมานะครับหรือว่าผ่านทางรายการของเราก็ได้ครับผม
ครับ ซึ่งถ้าเกิดมีจำนวนมากเกินกว่างบประมาณ
เราก็จะรอรับบริจาคไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
จนกว่าจะได้ตามวัตถุประสงค์
ครับ
นะครับ
หรือถ้าเกิดว่า ไอ้เงินทุนที่ได้รับการบริจาคมันยังไม่เพียงพอก็ต้องรอคอยนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ขอให้รอหน่อยครับเพราะว่า
ครับ
เราตั้งเป้าไว้แล้วนะครับเราก็จะต้องทำให้ได้นะครับ
ครับ ท้ายสุดของรายการเนี่ยอยากจะให้พี่โด่งพูดถึงพี่น้องเพื่อนๆคนพิการซึ่งอาจจะเป็นคนที่ประสบกับชีวิตที่พิการใหม่เขาควรจะมีวิธีคิดมีการดำรงชีวิตยังไง
ครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับลุกขึ้นมาสู้ครับเพราะว่า กำลังใจเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานะครับ ไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ถ้าเราไม่สู้แล้วใครจะสู้ล่ะครับคนที่อาจจะเคว้งคว้างนะครับให้กลับมา ลุกขึ้นสู้ครับ
ให้พี่โด่งพูดกับสังคมด้วยทั่วๆไป
ก็อยากจะให้สังคมนะครับ ช่วยเหลือนะครับโดยที่ว่าการจ้างงานอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับโดยที่ว่า ให้ทาง บริษัทร้านค้าเนี่ยหันมาจ้างงานคนพิการดีกว่าที่จะเอาเงินไปเข้ากองทุน นะครับเพราะว่าการจ้างงานคนพิการเนี่ยหนึ่งจะทำให้เขามีคุณค่าแล้วก็ไม่เป็นภาระ ต่อ ครอบครัวนะครับ ก็สำหรับที่เป็นกองทุนนะครับ
ครับ อืม
เป็นกองทุนที่ว่าส่งในของมาตรา 34 ซึ่งตอนนี้ก็
ครับ
มีข่าวว่าทาง รัฐบาลเห็นมีเยอะปุ๊บก็เลยจะมาขอแบ่ง
อืม อืม
เพื่อเป็นคืนเข้าแผ่นดินแต่ว่ากองทุนเนี่ย
อืม
มันก็ดีนะครับสำหรับคนพิการแต่ติดด้วยที่ว่าเงื่อนไขที่ตรง
ครับ
การ บริหารของหน่วยงานราชการนะครับทำให้ อาจจะมีการกู้นะครับของคนพิการซึ่งจะติดขัดเรื่องเกี่ยวกับ ขั้นตอนหรือ เงื่อนไขในการกู้อย่างเช่น คนค้ำอะไรแบบนี้นะครับผมในฐานะคณะอนุกรรมการพิจารณากองทุนนะครับก็อยากจะฝากไปทาง หน่วยงานของรัฐนะครับว่าช่วยปรับลดเงื่อนไขในการกู้เงิน เพราะว่า มันจะลำบากมากครับสำหรับผู้พิการที่จะขอกู้เนี่ยเงื่อนไขจะค่อนข้างจะมากนะครับจะปรับลดให้เหมาะสม กับสภาพของผู้พิการด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการแชร์ยิ้มอิ่มบุญได้มาคุยกับเลขานุการสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เราได้ประสบการณ์เราได้รับรู้ปัญหาเราได้รับรู้เรื่องราวของพี่น้องคนพิการ ซึ่งเป็น คนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคม ที่ผมคิดว่าสังคมควรจะต้องปรับทัศนคติใหม่และหันมาดูแลพี่น้องคนพิการ คนพิการเหล่านี้นะครับหลายคนมีความสามารถหลายคนมีศักยภาพนะครับแต่ในการดำเนินชีวิตของพี่น้องคนพิการเหล่านี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่สังคมทั้งสังคมจะต้องช่วยเหลือดูแล สำหรับปีนี้นะครับสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการก็ได้จัดโครงการร่วมกันทำบุญใหญ่นะครับต้อนรับปีมังกรทองโดยเปิดรับบริจาคในการ สนับสนุนจัดหาวีลแชร์เพื่อที่จะส่งมอบให้กับบรรดาพี่น้องคนพิการและผู้ด้อยโอกาสรวมถึงผู้ชราภาพนะครับท่านสามารถสนับสนุนนะครับโครงการนี้ผ่านทางสมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการสำหรับผู้พิการที่ประสงค์จะขอรับวีลแชร์จากทางสมาคมท่านสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านทาง LINE ID ที่ปรากฏอยู่บนจอครับ
ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่มองภาพได้ง่ายคือ เรื่องบริการสาธารณะและสิ่งอำนวยความสะดวกของคนพิการครับ
ร่วมส่งมอบรถวีลแชร์ 1,000 คัน ให้คนพิการและผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เติมรอยยิ้มให้สังคม ร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี สมาคมส่งเสริมอาชีพคนพิการ เลขที่บัญชี 301-3-60253-8